ผมขอเลยนะทุกคน คุณจะต้องเป็นคนโฟกัส คนส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่โฟกัส โฟกัสไม่เป็น โฟกัสไม่เป็นก็เลยไม่รวย ผมสอนคนมาเยอะมาก เราจะได้กลิ่นทันทีลูกศิษย์คนไหนมันจะดังหรือไม่ดัง จะรวยหรือไม่รวย คนที่มันโฟกัสเป็นมันจะรวย มันจะดังเร็ว มันมันจะขึ้นเร็ว ถ้าผมพูดอะไรไปแล้วเขาจำได้จำได้จำได้แปลว่าคนนี้มันไปเร็ว character ของคนสำเร็จคือคนที่ทำทันทีทำไมลูกศิษย์ของผม coaching กับผม consult กับผม เจ็ดแสนเก้าหมื่นถึง หนึ่ง ล้าน แล้วแต่เคสทำไมถึงคนยอมจ่ายเขาต้องการข้อมูลทำไมลูกศิษย์ของผมใช้เป็นหลักแสนได้ เพราะคนต้องการข้อมูลความรู้ไอวี่เขามา private coaching กับผมไง ผมบอกความลับเขาไปอันหนึ่งว่าให้ไปทำหัวข้อนี้นะ ไปบอกคนว่าคุณทำ private coaching เรื่องนี้ ครั้งเดียวอ่ะคนเข้ามา สอง คน แปดหมื่นแปดพัน บาทไลฟ์ครั้งเดียว ผมบอกได้เลยขายข้อมูลคุณขายได้ตลอดชีวิตอ่ะปัญหาคนปีนี้ก็จะเป็นปัญหาแบบใหม่ๆ ปัญหาอีกแบบหนึ่งอีก แล้วคุณคิดว่าคนรวยไม่มีปัญหาเหรอเพราะปัญหาคนมันเปลี่ยนตลอด คุณต้องรู้ปัญหาคน แล้วปัญหาอะไรที่คนยอมจ่าย ข้อสำคัญคือต้องเป็นปัญหาที่คนรวยยอมจ่าย เขาต้องการซื้อความไว คุณขายความไวให้เขา คุณแก้ปัญหาให้เขาเหมือน หายไปเลย ใครสนใจเรื่องพวกนี้นะผมกำลังจะเปิดคอร์สใหม่นะชื่อว่าหนึ่งไลฟ์กำไรสามล้าน เปิดรอบเดียวนะ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ จับมือทำเลย สาม วันนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะได้ได้ สาม ล้านทุกครั้งนะนั่นเป็นคอร์สใหม่ที่จะเป็น group coaching นะครับรับไม่เกิน สี่ คนนะ ถ้าใครลงวันนี้ให้กำไรให้พิเศษเลยคือให้เข้าคอร์สนี้ฟรี
โอ้
ดีไหมให้เข้าให้คอร์ส New Money ฟรีเลย
ย
คนละ สองแสนเก้าหมื่น มาเข้าคอร์ส New Money ฟรีเลย
ได้โบนัสคอร์สนี้ไปด้วย
ได้โบนัสคอร์สนี้ไปด้วยนะ
อืมอาจารย์สอนแบบจับมือทำแล้วก็คิดให้ตรงเฉพาะรายบุคคลด้วย
ใช่